Alright, alright.
สอนแต่งรูปทำวอลเปเปอร์เรียบแต่เก๋ วิธีทำไม่ยากเลย มือใหม่ก็ทำได้ เอาไว้แต่งหน้าจอมือถือในสไตล์ที่ใช่สำหรับเรา ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปุ้มสร้างภาพได้ทุกช่องทาง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แต่งรูปใหม่ๆนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่แอป picsart ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS กดบวก เลื่อนมาล่างสุดจะมีคำว่าพื้นหลังแบบภาพสีให้เลือกสีพื้นหลังที่เราต้องการ เลือกเสร็จแล้วติ๊กถูก กดไปที่เครื่องมือ หลังจากนั้นกดคำว่าตัดรูป ให้เลือกขนาดเป็นสตอรี่นะคะ ก็คือ เก้าต่อสิบหก จะเท่ากับหน้าจอเราพอดีเรียบร้อยติ๊กถูก หลังจากนั้นกดไปที่สติกเกอร์ search คำว่า minimal หรือคำอื่นๆที่ต้องการได้เลยนะคะ อ่ะ ปุ้มจะเลือกภาพเป็นวงกลมสีเหลืองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วย่อขยายได้เลยนะคะ ถ้าเราเสร็จแล้วให้เราเอามือแตะไปที่อื่นที่ไม่ใช่วงกลมนะคะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่สติกเกอร์เหมือนเดิม ตัวนี้สติกเกอร์จะค้างคำว่า minimal ไว้นะคะ เราก็เลือกภาพโทนที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ใช้นิ้วปรับแต่งเรียบร้อยให้เอามือออกไปจากรูปนั้นนะคะ แล้วก็กดไปที่สติกเกอร์ เลือกสติกเกอร์อื่นได้เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาทำสไตล์แบบเรียบง่ายนะคะ เราจะใช้ไม่กี่ภาพแล้วก็ไม่กี่สีนะคะ จะเติมข้อความนิดนึงนะคะ กดไปที่ข้อความ พิมพ์ชื่อเราหรือว่าชื่ออื่นๆที่เราต้องการได้เลย เรียบร้อยแล้วให้เราติ๊กถูกค่ะ กดเซฟ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นวอลเปเปอร์นะคะ ตั้งเป็นหน้าจอหลักก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ